สวัสดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ ยายมัยมารายงานความคืบหน้าค่ะของรถบัสว่าหลังจากตัดต้นไม้แล้วเป็นจั่งใด เลื่อนเข้ามาแล้ว อัปเดตสถานการณ์พี่น้อง ปรากฏว่าเคลื่อนมาจากตรงมุมที่ เฮาเข้ามาตอนตัดต้นไม้นะคะพี่น้อง ตรงมุมด้าน นี้เด้อพี่น้องที่ตัดต้นไม้หลายๆ เคลื่อนกันเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องรถบัส 4คันทั้งหมด ได้หม้องจอดเป็นที่เรียบร้อย นี่พี่น้อง มาได้ตรง ข้างโรงเรียนพอดีอาคารเรียนพอดีพี่น้อง4บัสเรียบร้อย4บัสค่ะพี่น้องเรียงกัน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พลขับก็พากันพักผ่อน ยายมัยก็พักผ่อน เฮาก็ <laughs> ตื่นมารายงานให้พี่น้องรับทราบ ว่าตอนนี้ได้ที่จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศก็ร่มรื่นดีคักมื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดพี่น้องแต่ว่า มันเป็นลมเหมือนลมหนาวเนี่ยค่ะพี่น้อง ลมหนาวอากาศเป็น สลัวๆนี่ ลมนี่แหละเขาเอิ้นว่าลมวีวีเนาะพี่น้องเอ้ย ลมวีวีตอนนี้ เวทีก็กำลังตั้งค่ะพี่น้อง เวทีก็ทำการติดตั้ง เริ่มอ้อมสังกะสีไปแล้ว บางส่วนแล้วค่ะพี่น้อง สังกะสีก็เรียบร้อยอ้อม กว้างสนามกว้างแฮงค่ะพี่น้อง ถ้าเต็มนี่ก็สิแม่นอายะคักเลย พู้นน่ะต้นไม้ เรียบวุดดีคักพี่น้องเอ้ย ทีมงานเพิ่นมาจัดการให้ คนเป็นตาสิหลายค่ะพี่น้องงานกฐิน บัตรละ100ซอยทำบุญบัตรละ100ซอยทำบุญ ในบ้านก็คือสิแม่นมีรถแห่เสียงรถแห่ดังขึ้นพี่น้อง สนามเด็กเล่น ของโรงเรียน รายงานสถานการณ์ให้ FC ได้รับทราบ ทางช่องยายมัย พ่อใหญ่รัฐก็ พักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ได้คนละตื่นสองตื่นล่ะ <laughs> หลังจากเดินทางมาจากบ้านหนองคูจังหวัดศรีสะเกษ มาทำการแสดงอยู่ โรงเรียน กุดอนามัยบ่พี่น้อง <laughs> จำบ่ได้ชื่อ นี่ครัวแม่นุ่ย มื้อนี้ดีคักเลยพี่น้องจอดข้างครัวเลย อีกสองคัน รถปาโก้ ร่มรื่นดีค่ะพี่น้อง ห่มอยู่เบิดมื้อยังวะ โอ้ เพิ่นมีรถสุขามาบริการเด้พี่น้อง เห็นไหม เข้าไปในงานนี่สองคันเด้พี่น้อง ดีคักเด้บางงานนี่จะบ่มีห้องสุขาหยังให้เลย สองคัน มาบริการ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่ง แบบนี้เลยพี่น้องสองคัน คันละ5ห้องนะพี่น้อง มาบริการ เห็นมาสองงานสามงานแล้วพี่น้องที่มีรถ สุขาแบบนี้ ห้องสุขาเป็นห้องแบบนี้มาบริการในงานนะพี่น้อง จอดอยู่แอบๆสังกะสีจั่งซี้นะพี่น้อง ได้ที่จอดเป็นที่เรียบร้อย แม่ครัวเรามื้อนี้ก็ แกงฟักใส่ไก่ค่ะพี่น้อง กะทิฟักใส่ไก่ว่าซั้น อาหารเย็นวันนี้ ทางข้างก็เป็นป่าเด้พี่น้อง เป็นป่าเป็นไร่หรือจั่งใดนี่ล่ะพี่น้อง ลูกๆก็ไปหาหม้องหลับหม้องนอนได้
แม่ลงเสียบไฟนำแม่เด้อ
ได้จ้า
ข้างหน้าเด้ หม้องเก่าน่ะ
แม่นๆหม้องเก่าค่ะแม่ เสียบไฟค่ะพี่น้อง มืดๆก็ต้องหาหม้องเสียบฟืนเสียบไฟ บ่ซั้นมันบ่เห็นหุ่งพี่น้องเอ้ย ให้ลูกๆได้เห็นหุ่ง เอาข้าวเอาของ มื้ออื่นก็เบิ่งลาดเลาว่าสิได้ออกทางนี้บ่พี่น้อง แต่ว่าทางนี้แคบแรง ก็ยังบ่เข้าใจเลยว่าประตูมันมีสองประตู เป็นหยังมันคือแคบกว่ากัน <laughs> ประตูหนึ่งแคบประตูหนึ่งกว้างนะพี่น้อง ก็เลยงงอยู่ แต่ว่ายายมัยพาหมู่เลือกเอาประตูที่สอง ประตูแรกมันเข้ายาก ท่าเข้ายากแรงพี่น้อง เลือกเอาประตูที่สอง พาหมู่เข้ามาประตูที่สอง บัดนี้มาเพิ่นมาเจอต้นไม้ <laughs> อันตอนเลี้ยวเข้ามาก็คักขนาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นพาดูๆไปทางพู้นกลางไร่พู้น ไทบ้านว่าทางพี้ทางพี้ทางพี้ว่าซั้น ยายมัยกับผู้ใหญ่โก้ถอยทันพี่น้อง ถ้าซั้นได้ไปถอยยาวกว่านั้นอีก <laughs> ถอยมาทันพอดี ไทบ้านบอกว่าทางพี้ทางพี้ทางพี้ว่าซั้น ทางพู้นมันเข้าป่า แม่แม่แม่ทางพู้นมันไปทางป่าว่าซั้นเขาว่า <laughs> แต่อยากหัว เริ่มคึกคักกันแล้วเด้อพี่น้องนี่ตอนนี้ คึกคักคึกคักพ่อค้าผู้ขายก็หลายคัก อันนี้ยายมัยถ่ายให้เบิ่งมันเป็นด้านข้าง ด้านข้างเวทีกับด้านหลังเวทีค่ะพี่น้อง ก็จะบ่เห็นแม่ค้าแม่ขายปานใด บ่คือทางหน้าเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีอิหยังสถานการณ์หยังเพิ่มเติมขึ้น เดี๋ยวยายมัยจะรายงานให้ FC รับทราบรับชมนะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ